วันนี้เดินชมบรรยากาศ แดดออกแล้วจ้ะ นี่ มาหลังบ้านจ้ะ เดี๋ยวเราจะไปดู อันนี้ก่อนนะ ดูของหลังบ้านนะจมน้ำเสียหมดละมั้ง มะเขือพวงก็ เริ่มจะไม่สวยแล้วจ้ะ ปีนี้อาจจะไม่ได้ ลูกขายละมั้งจมน้ำแล้วจ้า ดูดูนี่ เผือกเราเผือกขาวก็ จมน้ำแล้วจ้า ขมิ้นอะไรก็จมน้ำหมดเลย ทำยังไงดีจ้า โอ้โห ติดอบตเลยนะคะ อืม ดูสิมันจะได้กินไหมนี่ปีนี้น่ะ น้ำท่วมหมดแล้ว ขมิ้น จมน้ำ กระชายนี่ น้ำท่วมแล้วจ้า แก้วมังกรก็ไม่มีลูกเลยปีนี้นะ มีไม่กี่ลูก อ้าวนี่ลูกนี้สุกแล้วนี่เก็บได้ไหม ถ้าเก็บไม่ได้เดี๋ยวมาเก็บที่หลังจ้ะ ปกตินี่มีเยอะเลยปีที่แล้วนะ มีสองลูกนี่ สุกแล้วจ้ะนี่ ยังไม่เก็บเลย พอเก็บได้ไหมนี่ เก็บได้ไหม อู้ ทำไมมันเก็บยากจังวะ อู้ นี่ ได้ลูกเดียวก่อน ได้ลูกหนึ่งเดียวเก็บที่หลังจ้ะ นี่บรรยากาศแดดออกนะคะวันนี้ พอดีได้ตากเสื้อผ้าแล้วจ้า โอ้โห น้ำเยอะเลยเมื่อเช้าน่ะ เสียดายไม่ได้มาถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ชมด้วยจ้ะ อู้ มีมดกัด โอ้ย อ้าว มดกัดเลย อืม โอ้ย โอ้ยเก็บก่อนแค่นี้แหละจ้า มดกัด